สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายทักทาย FC สุขุสุคนทักทาย FC อันเป็นที่รักและคิดถึงนะคะ สุขุสุคนพ้อกันในช่วงบ่ายๆมื้อนี้เนาะพี่น้อง นี่ผลเรียบร้อยสำหรับภารกิจ กิจวัตรประจำวัน เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เรียบร้อยแล้วก็จะ เฮ็ดหยังบาดนี้พักผ่อน พักผ่อนนอนเว็น <laughs> พี่น้อง หลังจากอันที่กินข้าวแล้ว เราก็คุยกับพ่อใหญ่แล้วคุยกับลูกแล้ว นี่ผมก็อาบน้ำอาบในซักผ้าซักผ่อนเนาะ ก็คือเสื้อผ้าเราจะซักเองพี่น้องซักเอง ซักผ้าอาบน้ำเรียบร้อยแล้วก็เลยอ่ะมาเว้ามาจา อัปเดตคุยกับ FC นะคะ เรื่องทั้งบ้านก็เป็นจังได อ่ะมื้อนี้เรื่องทั้งบ้านเนาะ ก็ เมื่อเช้าคุยกับ ขั้นแรกก่อนยายบลก็คุยกับยายซานนะคะก็โทรไปเมื่อเช้านี้ลูกว่าแม่ แก๊สเบิด แก๊สเบิดหนูสิได้เติมแก๊สผู้แม่ก็เลยโอนไปให้ โอนเงินไปให้เติมแก๊ส แล้วก็โอนเงินไปให้น้องสาวยายบล จ่ายค่าไฟฟ้า นะคะจ่ายค่าไฟฟ้าจ่ายค่าแก๊ส บัดนี้ก็ มื้อนี้ทั้งลูกชายได้ออกโรงพยาบาลแล้วพี่น้อง หลังจากที่หมอมาตรวจช่วง4 โมงเช้าเนาะ4 โมงเช้า บัดนี้หมอก็จัดวานจัดยาจัดหยังให้ ว่า ค่าเลือดค่าหยังก็ดีขึ้นแน่แล้วนะคะก็เลย จัดยาจัดหยังให้ไป รักษาต่อที่บ้านว่าซั่น ให้ไปรักษาต่ออยู่บ้านอุ้ยลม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 มันไม่อยู่ตรงหน้าต่างนี่จะลมโชยเข้ามาดีพี่น้อง ลมอยู่ อันนี้ก็ หมอเลยว่าให้ จัดหวานจัดยาให้ไปรักษาอยู่บ้าน แล้วก็ให้ไปตรวจ ระดับเลือด แล้วก็ค่าของตับ นู่นนี่นั่นคือพวกกินเหล้าเนาะพี่น้องเนาะ พวกกินเหล้ามันก็จะ มีพวก แอลกอฮอล์มีอิหยังอ่ะพวกสารเสพติดสารแอลกอฮอล์สารสารพัดล่ะถ้าเขาไปเสพมาเขาไปกินมาดื่มมามันก็จะ ไปทำลาย ระบบ ตับไตไส้พุงข้างในสินะพี่น้องบัดนี้ เขาน่ะบ่นว่าแต่ปวดหลังนะคะบ่นว่าปวดหลังแล้วก็ท้องดูเหมือนจะบวมๆแต่ว่าเวลาหมอถามเหมือนกับจะไม่บอกความจริงกับหมอเท่าไหร่ ยายบลเลยว่ามันบ่ใช่เพราะว่ามันกินยากินเหล้ามาโดนแล้ว กินเหล้ามาโดนแล้วก็กินยาพวกคลายเครียดยาระงับประสาท ยาแก้ชักเกร็ง มันกินมาเป็นปีเลยเด้พี่น้องมันอาจจะไปทำลายระบบไตเนาะมันเฮ็ดให้ปวดหลังแล้วเหล้านี่ก็ไปทำลาย แอลกอฮอล์ก็จะไปทำลายระบบตับแม่นบ่พวกตับพวกอีหยังเนี่ยข้างใน แล้วบัดนี้ยายบลก็เลยเหมือนบ่สบายใจนะก็เลยบอกลูกสาวว่า มื้ออื่น ให้พาอ้ายไป เอ็กซเรย์อัลตราซาวด์เบิ่งกับหมอปริญญาอยู่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยที่ยายบลไปตรวจ ปวดหัวไมเกรนน่ะนั่นแหละยายบลก็หายดีขึ้นมาจากนั่นเด้พี่น้อง ก็ยายบลก็ดีขึ้นมาจากหมอปริญญา อยู่พยัคฆ์นั่นล่ะ ก็แต่ว่าถามว่าปวดบ่มันก็มีปวดนะคะแต่มันบ่ได้ปวดทุกมื้อคือตอนก่อนยายบลไปรักษานำเพิ่นมา มันก็ดีขึ้นมันก็จะปวดเฉพาะมื้อใดที่ยายบลพักผ่อนบ่พอหรือเครียดมากๆอีหยังจั่งซี้ แต่ก่อนหน้านั้นนี่คือมันเครียดอยู่ตลอดคือมันปวดอยู่ตลอด เหมือนกับว่า เฮาปวดหัวบ่เซาหรือหยังมันก็สิเกี่ยวกับ ในร่างกายของเฮาแน่แล้วก็ความเครียดแน่อีหยังแน่ประมาณนี้บ่แต่หลังจากที่ยายบลไป รับยาไปรักษาจากเพิ่นมาแล้วคือยายบลมันดีขึ้นนะคะดีขึ้นก็เลย บ่ได้ไปนะตอนนี้ก็ซื้อแต่ยามาไว้ ก็คือซื้อยาจากร้านขายยาเป็นยาไมเกรนยาแก้ปวดไมเกรนโดยเฉพาะถ้ายายบลปวดแบบปวดไมเกรนมันสิรู้เนาะเฮาสิรู้ บัดนี้ก็ ยายบลก็ซื้อ ยาไมเกรนเฉพาะมาไว้นะคะถ้าปวดยายบลก็ยังไว้กินเฮาบ่ได้กินแบบพร่ำเพรื่อย่านหยังว่าติย่านมันไปทำลายระบบไตอิหยังพวกนี้ล่ะเพราะว่ามันเป็นยาแก้ปวดเป็นยาปฏิชีวนะ ยาปฏิชีวนะนี่มันสิร้ายแรงมันจะมีผลข้างเคียงระยะหลังจังซี่นะพี่น้อง ก็เลยว่า จะให้ลูกสาวน่ะ พากันไปรักษาไปบ่แม่นไปรักษาดอกไปตรวจ ไปให้เพิ่นเอ็กซเรย์ไปอัลตราซาวด์ไปหยังเบิ่งให้มันละเอียดกว่านี้ เพราะว่าที่เขารักษาอยู่โรงพยาบาลขั้นอำเภอเนี่ยคือโรงพยาบาลอำเภอเนี่ย มันบ่ละเอียดเด้พี่น้องก็ประมาณมาแบบ รักษาแบบ แล้วๆไปจังซี่นะพี่น้องประมาณนั้นนะ ถ้ามันแบบรุนแรงเขาเอาบ่ไหวอีหลีเขาก็จังส่งลงมหาราชหรือบ่ก็บุรีรัมย์จังซี้แต่ถ้าผู้ใด อยู่ในระยะที่มันพอปล่อยกลับมาได้เขาก็ให้ยาให้หยังมากินก็กลับมารักษาอยู่บ้านต่อจั่งซี้นะ บัดนี้ยายบลก็เลยบ่มั่นใจนะคะบ่สบายใจก็เลยจะให้ลูกอะ ไป ให้หมอปริญญาตรวจอีกเทื่อนึงมื้ออื่นสิให้ ลูกสาวกับลูกเขยน่ะเอารถปิกอัพพาอ้ายไป พาอ้ายไปพุ่นละโรงพยาบาล ของหมอปริญญามันเป็นคลินิกดอกมันเป็นคลินิกแต่ต้องไปแต่เช้าแน่เพราะว่าคนมันหลาย ต้องไปจับคิวจับหยัง มันก็บ่ไกลจากบ้านยายบลดอกก็ไปประมาณชั่วโมงกว่าๆหรือ2 ชั่วโมงก็ฮอด ก็เติมน้ำมันก็200-300ก็ไปได้อยู่ก็ประมาณนั้น ยายบลก็ไปกับยายซานประจำนั่นล่ะผู้ใดเป็นโรคแนวใด ข้องใจแนวใดก็คือไปหาหมอนี่เพิ่นสิอัลตราซาวด์กับเอ็กซเรย์แบบ รู้เลยเด้รู้แล้วก็บอกเลยจะไม่ปิดบัง แต่ว่าก็บ่ได้บอกกับคนไข้ เพิ่นก็สิบอกกับญาติคนไข้ว่าเป็นจั่งซั้นจั่งซี้ แต่ถ้าโรคใดที่แบบว่าคนไข้รับได้เพิ่นก็บอกกับตัวคนไข้เองแต่ว่าถ้าโรคใดที่คนไข้ แบบจังเป็นมะเร็งหรือว่าเป็นหยังที่มันจะเฮ็ดให้คนไข้บั่นทอนจิตใจคนไข้ให้สุดเพิ่นก็จะไม่บอกเพิ่นก็จะให้ญาติไปฟังประมาณนั้น นั่นล่ะมื้ออื่นยายบลว่าจะให้ลูกไปก็สิส่งค่าใช้จ่ายส่งเงินส่งหยังไปให้เขาเอา พ่อใหญ่ก็โอนมาให้อยู่มื้อนี้ก็โอนมาให้นั่นล่ะก็สิเป็นพอก็สิพอได้ค่า ใช้จ่ายค่ามดค่าหมอค่า ยาค่าหยังให้ลูกก็สิโอนไปให้เขา ให้เขาได้ไปรักษากันบ่เลี้ยงว่าเฮาน่ะบ่ได้มีหยังมากมายดอก แล้วก็ขอบคุณสำหรับ น้องปุกกี้เด้อปุกกี้นะคะส่ง น้ำหอมมาให้นะพี่น้อง แล้วก็ดีดี ปุกกี้ส่งน้ำหอมมาให้กล่องหนึ่งเลยพี่น้อง กล่องบักใหญ่หนึ่ง กะยายบลว่าจะแจกเพื่อนๆแล้วก็ เหลือนั่นก็จะส่งกลับบ้านไปให้ลูก ไปให้หลานให้น้องเมย์ให้ ลูกให้หลานพี่น้อง ปุกกี้ถึงแล้วเด้อปุกกี้เอ้ย นะคะปุกกี้ ของที่ส่งมาโอ้เปิดออกหอมจนเราปวดหัวพี่น้อง ของที่ปุกกี้ส่งมาให้ยายนะคะถึงเรียบร้อยแล้วนะคะ10กล่อง10หลอด นะคะ10หลอดอยู่ในนี่เนาะ ขอบคุณหลายๆปุกกี้เอ้ย อันส่งให้ตลอดเลยพี่น้องบ่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าบ่ว่าจะเป็นของใช้ บ่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าบ่ว่าจะเป็นของใช้ปุกกี้ที่อยู่ฝรั่งเศสนะคะน้องปุกกี้ที่อยู่ฝรั่งเศส ก็ เคยมายามมาเยี่ยมหายายบลถึงบ้านนะคะแล้วก็ เราก็เป็นห่วงเป็นใยทุกคนห่วงใยลูกหลานของยายบล แล้วก็คนใดที่เป็นเพื่อนกับยายบลจังซี่ก็ ถ้าเรารู้จักเราก็จะอยากให้ความช่วยเหลือนู่นนี่นั่นอยู่ ผู้ใดไปอยู่ทางฝรั่งเศส ก็ถ้ามีปัญหาใดก็อยากติดต่อสอบถาม อยากรู้จักกับเราก็ได้เด้อถามยายบลมาก็ได้เนาะน้องเขาก็เปิดร้านนวดอยู่ฝรั่งเศส ได้รับเรียบร้อยแล้วเด้อปุกกี้เด้อของที่ส่งมาให้ยายนะคะเป็นน้ำหอม10ขวดนะคะ10ขวดเลย ยายบลก็จะเก็บเอาไว้ใส่น้ำแน่แล้วก็จะส่งกลับบ้านให้น้องเมย์ให้ ลูกให้หลานอยู่ทางบ้านพุ่นละพวกที่เขาใส่เป็นเนาะ คือ รอบก่อนนี่ เขาก็ส่งน้ำหอมแล้วก็นาฬิกา เสื้อผ้ามาให้อาเปาอาฟาง มาให้อาเปามาให้น้องฟาง แต่ละปีนี่แกสิส่งมานี่เป็นเสื้อผ้านี่แกสั่งมานี่เทื่อละ 4,000 5,000 เงินพี่น้อง แต่ก็ส่งอยู่ในเพจไทยนี่ล่ะ แกสั่งอยู่ในเพจไทย เพจไทยก็ส่งมาให้ยายบลอีกต่อหนึ่งจั่งซี้นะ ก็ขอบบุญขอบคุณน้องเพิ่นนะคะก็ทำมาค้าขายแนวใด หรือกิจการร้านนงร้านนวดแนวใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะร่ำๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไปเด้อโรคภัยไข้เจ็บ อุปสรรคต่างๆก็อย่าให้ได้มาแผ่วพานนะคะ น้องปุ๊กกี้ขอให้เจริญเจริญร่ำๆรวยๆเด้อสำหรับเพิ่นความมีน้ำใจนะคะเพิ่นมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้กับคนอื่นนะคะ ซึ่งเพิ่นมีเพิ่นก็อยากแบ่งปันจั่งซี้นะพี่น้องก็ขอบคุณขอบคุณน้องปุ๊กกี้หลายๆนะคะ ที่ส่งของมาให้นะคะ ละยายบลก็จะประมาณนี้ล่ะพี่น้องก็คือมื้ออื่นนะคะมื้อนี้ลูกชายออกโรงพยาบาลแล้วช่วงบ่ายช่วงเที่ยง ออกแล้วก็ มื้ออื่นยายบลว่าจะให้ไป ตรวจนะคะไปตรวจเอ็กซเรย์อัลตราซาวด์อยู่กับหมอปริญญาที่มหาสารคามอีกรอบหนึ่งก่อนนะคะ เพื่อความสบายใจ แต่หมอณที่นี่ก็คือให้ยาพวก คลายเครียดระงับประสาท แล้วก็ ยารักษา ตับนะคะ คือวิตามินบำรุงตับ แล้วก็ให้ไปพักผ่อนพักฟื้นอยู่บ้าน แล้วก็ให้มาตรวจตามหมอนัด เป็นระยะนะคะ แต่ว่า ยายบลก็อยากให้ เขาได้รับการรักษาแบบ ต่อเนื่องแล้วก็อยากให้รู้โรคโดย จริงๆแล้วนะคะ ตับ หรือว่าอีหยังน่ะมันอักเสบไประยะใดขนาดใด ย้านมันกลายเป็นมะเร็งตับบ่แม่นหยังหรอกพี่น้องมันสิช้าแบบว่ามันจะสายเกินแก้ มันจะสายเกินแก้เฮาก็เลยสิให้ลูกไป ตรวจ ให้มัน แน่ใจว่ามันอยู่ได้ระดับใด มันเป็น ไวรัสอิหยังเขาเอิ้นหยังก็ตับอักเสบเนี่ยอยู่ในระดับใด ย้านมันกลายเป็นมะเร็งตับย้านมันเป็นตับแข็งมะเร็งตับอิหยังประมาณเนี่ยเฮาก็เลยจะให้ลูกไปทำการ เอ็กซเรย์อัลตราซาวด์เบิ่งนะคะอัลตราซาวด์เบิ่งทางหมอปริญญา แถวพยัคฆ์พุ้นล่ะพี่น้องสะก่อนนะคะก็มาเว้าอัปเดตสู่ฟังนะคะก็ สบายใจระดับหนึ่งแล้วล่ะนะคะเพราะว่าออกจากโรงพยาบาลแล้วนะคะ ถ้าอาการสาหัสจริง ๆ หมอเขาบ่ให้กลับพี่น้องหมอเขาจะส่งโรงพยาบาลจังหวัดนะคะบ่ถ้าบ่บุรีรัมย์ ก็จะเป็นมหาราชโคราช แต่ว่าอันนี้ดีขึ้นนะคะ เขาก็เลย ให้กลับมารักษาตัวอยู่บ้านแล้วก็ให้ยามากินนะคะ อาการของผู้ป่วยก็คือถามตอบรู้เรื่อง เบิ่งหน้าตา สดชื่นแจ่มใสร่าเริงขึ้น เขาก็เลย โอเค ให้กลับบ้านได้อีหยังเสียก็ไม่มีบ่มีสารเสพติดบ่มีสารแอลกอฮอล์ในเลือด แล้วเขาก็เลยให้กลับบ้านจังซี่นะพี่น้องอะก็สบายใจระดับหนึ่งแต่มื้ออื่นยายบลจะให้ลูกไปนั่นล่ะตามนั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะขอบคุญขอบคุณเด้อสำหรับผู้ที่ให้กำลังใจมาแล้วก็ภาวนานะคะให้ลูกยายบลแล้วก็ครอบครัวยายบลผ่านพ้น ทุกสิ่งทุกอย่างไปได้ด้วยดีว่าซั่นก็ขอบคุญขอบคุณหลายๆนะคะก็ขอให้พรนั่นหรือว่าสิ่งดีๆเหล่านั้นกลับคืนไปสู่ผู้เพิ่นมีจิตใจดีนะคะ ปรารถนาดีหวังดีกับยายบลขอให้เพิ่นได้ มีความสุขนะคะ ก็ชีวิตเจริญรุ่งเรืองเช่นๆกันเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆค่ะ